ครับเพื่อนๆวันนี้ก็อย่าลืมไปสมัครรับเหรียญตัว Popcoin ฟรีด้วยนะครับเขาแจกคนละ 100 เหรียญ Popcoin เลยนะฮะตัวนี้จะหมดเขตวันที่ 11 มกราคมเท่านั้นนะฮะวันนี้วันที่ 8 แล้วนะฮะก็เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับก็ให้เพื่อนๆครับรีบไปสมัครนะครับตามลิงก์ข้างล่างเลยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้สมัครนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่รู้วิธีสมัครก็เลื่อนไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับวิดีโอที่ผ่านมานะผมก็มีสอนวิธีสมัครตัว Popcoin ไว้ให้นะครับสำหรับการรับเหรียญฟรีในการเปิดตัวของเขานะครับเหรียญ Popcoin นั้นจะเป็นเหรียญของทาง RS นะครับของเฮียฮอนะฮะ RS ที่ทำเพลงทำอะไรต่างๆครับวันนี้นะครับผมนะครับได้รับ นี่ครับก็ได้รับพัสดุจาก Bitkub นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น เสื้อนะฮะในการ เทรดต่างๆผมก็ได้ส่งข้อมูลไปแล้วก็ได้รับเสื้อกลับมานะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าข้างในเสื้อจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าทาง Bitkub เนี่ยเขาส่งอะไรมาให้เรานะฮะ ก็ขอบคุณทาง Bitkub มากๆนะครับที่ส่งของขวัญปีใหม่มาให้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ แกะพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะฮะ แต่เท่าที่รู้น่าจะเป็นเสื้อเดี๋ยวจะดูว่าเป็นเสื้อแบบไหนนะครับเดี๋ยวก็ตัดเลยแล้วกันนะครับ กลัวจะโดน ของข้างในนะฮะ นี่ครับก็ตอนนี้เราก็ตัดแล้วนะครับเพื่อนๆตัดแล้วนะครับก็มาดูนะครับว่า โอ้ เป็นเสื้อนะครับเพื่อนๆเป็นเสื้อจริงด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นเสื้อแบบไหนนะฮะ โอ้เนื้อผ้าดีมากนะครับเพื่อนๆใครได้รับ ของขวัญเหมือนกันบ้างครับใครได้รับแจกเหมือนกันบ้างฮะเพื่อนๆ นี่ครับ ว้าวเท่มากเลยนะฮะตัวนี้เป็นเหรียญ Ripple นะครับโอ้โห ใช่ไหมครับผมไม่รู้ผมอ่านถูกด้วยฮะใช่เหรียญ Ripple ครับเพื่อนๆ โอ้เสื้อดีมากครับเสื้อสวยมากครับตัวนี้ก็จะเป็น ลาย Bitkub นะฮะดูข้างหลังนะครับ นี่ เท่ไหมเพื่อนๆ คริปโตเรนซีนะฮะก็Crypto Series นะครับผมอ่านผิด <laughs> ก็เป็น Bitkub นะครับตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Bitkub มากนะฮะที่ส่งเสื้อมาให้เรานะฮะ เดี๋ยวสวยมากเลยเดี๋ยวจะลองใส่ดูนะฮะใส่เลยดีกว่าเพราะว่า สวยมากเนื้อผ้าดีนะฮะตัวนี้เนื้อผ้าดีมาก ตัวนี้ก็เพื่อนๆ ใครได้รับแจกบ้างน่าจะได้รับกันหลายคนนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเขาแจกเสื้อค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสวยไหมนะฮะเดี๋ยวผมใส่เลยนะครับแป๊บนึงนะเพื่อน นี่นะครับก็ใส่แล้วนะฮะ เนื้อผ้าสบายมากนะครับโอ้โห ใส่แล้วหล่อเลย <laughs> ก็อย่าลืมนะครับไปสมัครตัวรับเหรียญฟรีของตัว ป๊อปคอยนะครับเหรียญของเฮียฮอนั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนครับไปกดลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างไว้นะฮะแล้วก็ไปสมัครนะครับตอนนี้หมดเขตอีก3วันนะฮะหมดเขตวันที่11มกราคม65เท่านั้นนะครับก็เหลือเวลาอีก3วันเท่านั้นให้เพื่อนครับไปกดลิงก์นะฮะแล้วก็ไปดูวิธีการสมัครของคลิปที่แล้วที่ผมสมัคร สอนวิธีสมัครไว้นะครับตัวนี้จะได้รับเหรียญคนละ100เหรียญนะครับ100เหรียญ coin 100 coin นะฮะผมไม่ตอนนี้มูลค่าเหรียญยังไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะฮะแต่ตอนของ Bitkub รู้สึกจะอยู่แค่10กว่าบาทนะฮะตอนนี้เหรียญ Bitkub 1เหรียญเกือบ500บาทแล้วนะครับเพื่อนยังไงก็อย่าลืมไปสมัครรับเหรียญฟรีของตัวป๊อปคอยกันนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยสวัสดีครับ